ร่วมสร้างมหากุศลครั้งใหญ่ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมทอดพระป่าสามัคคีสมทบทุนสร้างอุโบสถเนื่องในวันมหาสงกรานต์พร้อมส่งน้ำพระรดน้ำผู้สูงอายุและก่อพระเจดีย์ทรายทอดณวัดหนองพงตำบลเขาทรายอำเภอทับคล้อจังหวัดพิจิตร 13 ถึง 16 เมษายน 2565 พฤหัสบดี 14 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกาตั้งกองผ้าป่าครอบครัวรวมญาติเวลา 10 นาฬิกา 30 นาทีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์สมโภชกองผ้าป่าเวลา 11 นาฬิกา 30 นาทีถวายกองผ้าป่าสามัคคีพระสงฆ์อนุโมทนาบุญรับของที่ระลึกเป็นเสร็จพิธี 12 นาฬิกาเชิญคณะผ้าป่าทุกท่านรับประทานอาหารพร้อมกันยินดีต้อนรับคณะผ้าป่าสามัคคีวัดหนองพงประธานดำเนินงานอาจารย์อภิวัฒน์พุทธบรรจงที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายบริษัท VCF Group จำกัดพร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนชาวบ้านหนองพงติดต่อสอบถามเป็นเจ้าภาพโรงทานได้ที่พระอธิการพงเพชรธรรมปายโกเจ้าอาวาสวัดหนองพงโทรศัพท์ 086 985 1834 086 985 1834 ติดต่อได้ตลอดทุกวัน
สายสวงมันสั่นมันซึมเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวกลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชบา